เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองขับ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ ปี สองพันสิบเก้า นะ หรือว่าเจนล่าสุดนี่แหละ แต่คันนี้วันก่อนใส่ท่อไปใช่ไหม ท่อ พี อาร์ ทู Hex นะ เป็น slip on แล้วก็เพื่อนผมมันไปใส่กรองอากาศของ บี เอ็ม ซี เพิ่มมานะ อันนี้ บี เอ็ม ซี ตรงนี้ เนี่ย บี เอ็ม ซี Air Filter นะ เป็นกรองสแตนเลส ตำแหน่งมันก็จะอยู่ประมาณใต้เบาะถังน้ำมันประมาณเนี้ย
กองผ้า
กรองผ้าไม่ใช่สแตนเลสอ่ะ นึกว่ามันสแตนเลส
ไปที่ร้านพี่บิ๊กนะ
หึ
เดี๋ยวก็ไปที่ร้านพี่
เออ เอารีวิวแบบสรุปต่างกับก่อนไม่ใส่ยังไง
รอบปลายมันไม่อั้นนะที่บิดในรอบมันมา
รอบปลายดีคือสักกี่พันได้ กี่พันรอบได้
ปกติรอบของเดิมมันประมาณหกพันมันจะแบบกว่าจะขึ้นเจ็ดพันอะไรเงี้ยมันจะรู้สึก
อ๋อ
แต่พอนี้มันมันขึ้นไม่ได้เลย
เหมือนพอรอบสูงลื่นกว่าเดิมอย่างนั้นนะตกลงกรองผ้าไม่ใช่กรองเลสอ่ะ
ผ้า
เฮ้ยทำไมไม่ใส่กรองเลสไปแล้ว
กองเลนมันกองฝุ่นได้น้อยกว่าไง
ผ้ามันใส่มันมันเปลี่ยนน้ำยาได้ด้วยแบบล้าง
ล้างน้ำยาเลย
นึกว่าทำได้เฉพาะกรองเลส
กองผ้าเนี่ยคือว่าใช้ส่วนใหญ่
เออแล้วเหมือนทำไมไม่เอาเฮอริเคนนะ ต่างกันเท่าไหร่พันหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งไง
สมมุติเฮอริเคนเท่าไหร่สองพัน
พันห้า
อ๋ออันนี้เพิ่มเป็นสามพัน
สามพันสอง
สามพันสองเออทำไมไม่ใส่เพราะ
มัน
รสนิยม ค่านิยม
เชื่อใจมากกว่า
อ๋อ เหมือน บี เอ็ม ซี มันมีอะไรนะเขาเรียก
เพราะผลวิจัยก็มี
เออเออมันมันแบบ
โชว์ไว้หน้าเว็บเลยว่ากองแต่ละตัวเขาเขาแบบเขาวิจัยกับกอง
มันเหมือนเขาสปอนเซอร์ให้การแข่งแบบระดับโลกอะไรอย่างงี้กัน
กองรถพวกแลมโบพวกนี้
ใช่ไหม อ่า
โอ อี เอ็ม
ก็เป็นว่าความสบายใจที่จะซื้อมากกว่า
อ่า
เอา
หลักๆก็ประมาณนั้น
ไปเดี๋ยวลองดู ไปแลกอีกทีตรง อะไรนะ บางปู
ตรงไหนก็ได้
เออได้ เดี๋ยวลอง test ดูนะว่า feeling จะต่างกับก่อนไม่ขับแบบรู้สึกได้หรือเปล่า เฮ้ย ก่อนไม่ขับคืออะไร ก่อนไม่ใส่ดิ แต่คงต่างแหละ น่าจะต่างจนสัมผัสได้บ้าง บ้างนะ หวังว่างั้นนะ นี่เสียง slip-on นุ่มนิ่มอีกแล้ว CBR ห้าร้อย โหคัด ทุกคนดูคัดดิ ไอ้บ้านี่นี่นี่ คัดแบบนี้มาก โหเด็กเด็ก เด็กเด็กเลยอ่ะแบบ ออกแรงน้อยจังหยุมหยิมอ่ะ ไปเดี๋ยวไปลองดู เดี๋ยวผมจะลองบิดเลยดีกว่า อ๋อ รู้สึกได้รู้สึกได้ รู้สึกได้นิดนึง รู้สึกว่ามันลื่นกว่า กองเดิมนิดนึงตอนรอบประมาณ หกพัน แล้วตบขึ้นไป แปดพัน อ่ะ มันจะลื่นกว่าเดิมเล็กน้อยนะ เออว่ะรู้สึกได้เลย แต่มันก็ไม่ได้รอบมันไม่ได้กวาดเร็วขึ้นมากนะขึ้นมาเร็วขึ้นมานิดหน่อยแค่รู้สึกว่าแบบ มันลื่นๆมันไม่อั้นเท่ากองเดิมนะฮะ มันก็ไม่ได้เวอร์เหมือนเทคเปิดอะไรขนาดนั้นอ่ะ เล็กเล็กน้อยนะนิดหน่อยนิดหน่อย จริงๆอากาศเข้าเยอะขึ้นน่ะ ควรจะไปจูนกล่องเพื่อปรับค่าน้ำมันให้เข้ามากขึ้นด้วยนะ และแน่นอนว่าก็กินน้ำมันขึ้นด้วยเออ แต่ตามหลักแล้วอ่ะอากาศเข้ามากขึ้นน้ำมันจ่ายมากขึ้นการจุดระเบิดดีขึ้นกำลังเครื่องยนต์จะแรงขึ้นแน่นอนแรงม้าเพิ่มขึ้นแน่นอนนะ ร้อยยี่สิบ โคตรโคตรนิ่มเลย CBR ห้าร้อย ช่วงล่างนิ่มดีจัง นิ่มแบบย้อยๆอ่ะทุกคน เออว่ะ บิดสนุกขึ้นอีกเล็กน้อยนะ slipper clutch ฮอนด้านิ่มจังวะนิ่มกว่า นินจาผมอีก <laughs> เฮ้ย Honda คุณทำรถมา friendly กับคนใช้มากเลยอ่ะ ขับง่ายขับสบาย ทุกอย่างนิ่ม คันเร่งนิ่ม เครื่องยนต์นิ่ม slipper clutch ก็นิ่มนะ ช่วงล่างก็นิ่ม ว้าว Ninja สามร้อย เมื่อก่อนผมเคยอยากได้นะ Ninja สามร้อย แต่สุดท้าย โดนเห็นรถตำรวจบ่อยเกินก็เลย เออ ก็เลยหลงเขาเรียกไงนะ แบบโดนโดนโฆษณาตบอะแบบเห็นรถตำรวจบ่อยเกินก็เลย เฮ้ย ซี บี อาร์ สามร้อย สวยจังวะ สรุปซื้อ ซี บี อาร์ สามร้อย เออ เดี๋ยวลองบิดกันหน่อยสิเกียร์สามเนี่ย มาเลื่อนขึ้นเล็กน้อยจริงๆด้วย ก็โอเคเลยนะ พอใส่กรองเห็นความแตกต่างแบบรู้สึกได้ สามารถสัมผัสได้อะอ่ะลองบิดอีกอืม very good วิ่ง หนึ่งร้อยสามสิบ รอบประมาณ หกพันสองร้อย รอบ ก็พอๆกันนะกับ Ninja หกห้าศูนย์นะ สรุปว่าลื่นขึ้นจริงๆด้วย แบบรู้สึกได้เลยช่วงประมาณ หกพัน ถึง แปดพัน นะนะช่วงนั้นอ่ะมันจะ ลื่นๆขึ้นนิดนึงไม่อั้นเหมือนท่อเอ้ยไม่อั้นเหมือนกองเดิมนะฮะเอาเป็นว่าสามารถสัมผัสได้แล้วกันว่า เปลี่ยนกองมาราคา สามพัน เท่าไหร่นะ สามพันสองร้อย ก็รู้สึกได้ เออลื่นลื่นขึ้นนิดนึง เปลี่ยนกลับเลยป่ะ <laughs> เดี๋ยวเดินทางไป ขนอมกันต่อนะ ไปใส่ท้ายสั้นนะ เพราะว่าตอนนี้นี่เห็นไหมป้ายรถผม ป้ายรถผมมัน ขาดไปแล้วนะ ก็เดี๋ยวไปใส่ท้ายสั้นกันที่ขนอม ต่อกันเลยคงเป็นคลิปหน้ามากกว่าสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวตัดจบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ไป